เทรนเนอร์ดังโรเบิร์ต การ์เซีย เรียกร้องให้เบเทอร์บิเยฟ บิวอล รีแมตช์โดยล่าสุดนั้นโรเบิร์ต การ์เซีย เทรนเนอร์ฝีมือดีในปัจจุบันได้ออกมาเปิดเผยว่าศึกชิงแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ของทางอาร์เธอร์ บิเทอร์บิเยฟกับทางดิมิทรี บิวอลนั้นมันสูสีกันเป็นอย่างมาก ซึ่งเขาได้กล่าวกับ Fight Hub TV ว่ามันเป็นการชกที่ต้องใช้เทคนิคอย่างมาก ผมคิดว่าการชกในครั้งนี้ของพวกเขามันสูสีกันมาก โดยส่วนตัวแล้ว ผมยังไม่ได้ดูเป็นครั้งที่สอง แต่ตอนผมดูครั้งแรก ผมคิดว่าบิววอลทำได้ดี แต่ผมก็ไม่ได้โกรธอะไร ผมไม่ได้กล่าวหาว่าเป็นการปล้นชัยจากบิววอลเพราะมันเป็นการชกที่สูสีกันมาก มันจะออกทางไหนก็ได้ โรเบิร์ต การ์เซียกล่าว สำหรับทางโรเบิร์ต การ์เซียเขาเรียกร้องให้มีการแข่งขันใหม่ทันที และกล่าวว่าวงการมวยจะได้พบกับการพบกันอีกครั้งที่น่าตื่นเต้นระหว่างเบเทอร์บิเยฟในวัย สามสิบเก้า ปี และดิมิทรี บิวอลในวัย สามสิบสาม ปี ซึ่งการเรียกร้องของเทรนเนอร์ที่มีประสบการณ์ให้มีการจัดการแข่งขันใหม่ เป็นการเพิ่มเติมจากคำเรียกร้องก่อนหน้านี้ของทางเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ดังที่เขาอยากให้สองนักชกชาวรัสเซียผู้ยิ่งใหญ่เผชิญหน้ากันอีกครั้ง และทางโรเบิร์ต การ์เซียเขายังกล่าวทิ้งท้ายว่าสิ่งที่สร้างความแตกต่างในไฟต์นี้นั้น ผมคิดว่าคือการชกสามยกสุดท้ายที่ทางเบเทอร์บิเยฟเป็นฝ่ายชนะ เขามีหมัดคอมโบ เขาระดมยิงหมัดอย่างต่อเนื่อง และทางบิววอลเขาก็เน้นไปที่การบล็อกและเคลื่อนไหวมากเกินไป ดังนั้นผมคิดว่าช่วงยกสุดท้ายเหล่านี้สามารถสร้างความแตกต่างได้ มันเป็นการชกที่สูสีกันมาก โรเบิร์ต การ์เซียกล่าวนั่นเอง